มาเลเซียจะห้ามเยาวชนอายุต่ำกว่า 16 ปี ใช้สื่อสังคมออนไลน์ การใช้สื่อสังคมออนไลน์ หรือโซเชียลมีเดียเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้และพัฒนาทักษะต่างๆของเยาวชน ตลอดจนทำให้ประชาชนสามารถติดตามข่าวสารที่หลากหลายได้ อย่างไรก็ดี สื่อสังคมออนไลน์มีหลากหลาย และผู้ให้บริการสื่อสังคมออนไลน์ส่วนใหญ่ ยังไม่ได้ควบคุม หรือกำหนดเกณฑ์ผู้ใช้งานอย่างเข้มงวด ทำให้กลายเป็นภัยคุกคาม หรืออันตรายต่อประชาชน ล่าสุด รัฐบาลมาเลเซียประกาศเมื่อ 23 พฤศจิกายน 2568 ว่ามีแผนจะห้ามเยาวชนอายุต่ำกว่า 16 ปี ใช้สื่อสังคมออนไลน์ โดยจะเริ่มมาตรการดังกล่าวในปี 2569 เป้าหมายเพื่อควบคุมการใช้สื่อสังคมออนไลน์ และป้องกันเยาวชนไม่ให้ตกเป็นเหยื่อการคุกคามทางไซเบอร์ cyberbullying การหลอกลวงทางไซเบอร์ scam และอาชญากรรมอื่นๆ เฉพาะอย่างยิ่งการค้าประเวณี การค้ามนุษย์ และการล่อลวงให้เสพยาเสพติด ทั้งนี้ รัฐบาลมาเลเซียศึกษารูปแบบการบังคับใช้มาตรการดังกล่าว และการออกกฎหมายควบคุมอายุผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์จากออสเตรเลีย ซึ่งเป็นประเทศแรกของโลกที่จะใช้มาตรการควบคุมการใช้สื่อสังคมออนไลน์ในกลุ่มเยาวชนอายุต่ำกว่า 16 ปี โดยจะเริ่มใช้ใน 10 ธันวาคม 2568 ซึ่งแอปพลิเคชันที่จะอยู่ภายใต้มาตรการควบคุม ได้แก่ Facebook Instagram Snapchat Threads TikTok X YouTube และการสนทนาใน Reddit มาเลเซียเป็นประเทศที่มีมาตรการควบคุมการใช้สื่อสังคมออนไลน์ค่อนข้างเข้มงวด และใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการขอความร่วมมือจากบริษัทผู้ให้บริการสื่อสังคมออนไลน์ ตั้งแต่มกราคม ปี 2569 มาเลเซียให้ผู้ใช้งานสื่อสังคมออนไลน์อายุต่ำกว่า 16 ปี ประมาณ 8 ล้านบัญชี ต้องได้รับใบอนุญาตจากรัฐบาลก่อน จึงจะสามารถใช้งานบัญชีสื่อสังคมออนไลน์ได้ โดยจำกัดอายุผู้ใช้งาน และต้องผ่านกระบวนการสร้างความตระหนักรู้เรื่องความปลอดภัยทางไซเบอร์
สามารถติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้อีกที่ The Intelligence.